สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อกับผมคือเก่านะครับ เก่งกาจฟาดเรียบนะครับ มื้อนี้เนาะ หนุ่มน้อยอีสานในเมืองกรุง มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินเมนูแบบอีสานอีสานบ้านๆนะครับเด้อ เป็นอ่อมกบครับ อ่อมมื้อนี้ใส่ผักกะแยงนะครับ เอ้ย บ่แม่นนะครับ อ่อมมื้อนี้ใส่ไอ้ผักหยังก็ผักไซ่ครับ ผักไซ่ก็คือยอดมะระนั่นเองนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ใส่ยอดมะระนะครับ ใส่บักเขือนะครับ อ่อมกบสองตัวใหญ่ๆครับ เกือบโล แล้วเป็นลูกโดดนะครับ พริกแดง เป็นสูตรน้ำแดงด้วยครับมื้อนี้เนาะ เป็นพริกแกงปั่นมาเองจากทางบ้านนะครับ บอกเลยว่ารสชาติแซ่บนัวครับ พร้อมกับนี่นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ อันนี้ใส่กระติกมา 20 บาทนะครับพี่น้อง ฮะ บ่ต้องเว้าหลายครับมื้อนี้ เดี๋ยวไปกินข้าวแลงนำกันนะครับ แต่งพาข้าวมากินนำกันนะครับ มื้อนี้รอบดึกครับ ออกโอมาเนาะพี่น้อง ก็ออกโอมาเฮ็ดกินก็ โอ้ ซั่วสิได้กินเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำมืดปืดตา มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อ มากินนำกันไป บ่มีหยังแล้วก็ คักพุ้นนะ สูตรน้ำแดงพี่น้อง ปาดโธ่ เนาะ ก่อนสิรับชมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ นะ เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปดีๆออกมานะครับ ไป นี่พี่น้อง มานี่ คำใหญ่ๆ ยอดผักมะระ ยอดผักไซ่กับขมอำลำครับ เข้ากัน เนี่ย ยอดมะระพี่น้อง เอาใส่พริกไปนำ แซ่บคัก น้ำแดงครึ่งๆ เป็นสูตรปั่นของพริกแกงทางบ้านนะครับ คันเฮาบ่มีแบบสูตรแบบนี้ก็ใส่เป็นพริกแห้งเลยครับ น้ำมันสีแดงนะครับเนาะ พริกแห้งตำใส่ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมๆเนาะ มันเข้มข้นดีแล้วนะครับพี่น้องก็เลยบ่ได้ใช้เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังมาเนาะ โอ้คัก นะน้อง ผักไส้ โอ้ผมว่ามันใส่กำไงนะครับ แต่ว่า ยุบนะครับใส่ปุ๊บยุบนะ สับเป็นตอนแบบนี้ง่ายนะครับ กินสะใจเต็มคำนี่หาถ้วยน้อง หาถ้วย ตัวอย่างกับกระดูกครับ โอ้แซ่บ ฮ้อนครับพี่น้องเนาะมื้อนี้กินยามเดึกครับก็เลยได้เปิดไฟนะครับกล้องอาจจะแสงรุนแรงหน่อยจักหน่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยคือบ่มีเวลาถ่ายกลางวันเลยครับช่วงนี้ บางมื้อตกแลงมาถ่ายเทื่อ2คลิปนะครับ เนาะขอกำลังใจพี่น้องหน่อยเด้อกดไลค์กดแชร์ พี่น้องเพิ่มความนัว เผ็ดทอน อย่าแตกเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาผักก่อน มันดีอยู่พี่เวลา โอ้มันใส่ผักหลายคักแล้วล่ะ ผม ก็เลยคิดว่ามันสิหลายโพดนะไปมาผักบ่หลายครับ ผักใส่ไหม โอ้ เหี่ยก็ออก <coughs> เผ็ดแซ่บครับพี่น้อง <coughs> ผักไซ่ ม้วนใส่ลงไป มา คำใหญ่ๆพี่น้อง คักเลยพี่น้อง โอ้ ผักพริกแกงนี่เผ็ดแซ่บนัวครับ คันเอาไปผัดเผ็ดก็สิแซ่บ โอ้ มีแฮง เอาเนาะ เบิ่ง ถาดบักใหญ่เลยพี่น้อง แม่นน้อย โอ้ย เผ็ดฮ้อน บรรยากาศเป็นใจแหน่จักหน่อย พี่น้องสังเกตผมบ่ ผมยังบ่ทันได้แห้งดีครับ ฝนตกหนักครับมื้อนี้ พายุไอ้อิหยังก็หีเหี่ยวพี่น้อง <laughs> พายุหีเหี่ยวครับ ก็ตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่นะครับนะ ยังรินๆแหน่อยู่นะครับ ก็เนาะ บรรยากาศกำลังได้ครับ โอ้ย เบิด เดี๋ยวได้เอาห่อสำรองนะครับ นะพี่น้อง ข้าวเหนียวซื้อเนาะ บ่ได้มีเวลาเฮ็ดเลยครับ นะ ห่อสำรอง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง กระดูกหาลางหม่องก็โม่ได้ครับ หาลางหม่องโม่บ่ได้อีหลี ตับ พี่น้อง ตอนเป็นตอนอยู่ ตับ เบิดพี่น้องเบิด EP นี้เบิด คักบ่บัดนี้ พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นหัวมันครับ กากกระดูก เอาสักหน่อย อื้อหือ เกลี้ยงพี่น้อง ป๊าด ผมก็งึดเจ้าของ ว่าหัวสิแตกมื้อนี้ กินข้าวแซ่บ โอ้ เอ้ย พี่น้อง มีแฮงครับ โอ้ เป็นอาหารถืกปากครับมื้อนี้ เป็นเมนูบ้านๆอีหลีครับ บ้านๆแต่รสชาตินี่บอกเลยว่า โอ้ ภัตตาคารหาบ่ได้ คือแซ่บนัว ปลาแดกก็นัวครับ โอ้ ผมว่ามันเหมาะอีหลี ผมใส่ข้าวคั่วแทนข้าวเบียร์นะครับ เพราะว่าข้าวเบียร์ผมบ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ก็เป็นข้าวคั่วแซ่บคือกันครับ โอ้ มื้อนี้เฮ็ดเองกินเอง ถืกใจครับ รสชาติถืกปาก คือเฮ็ดเต็มหม้อกระทะนี่ก็คือใส่เบิดเลยนะครับมื้อนี้ จัดเต็มอีหลี โอ้ EP นี้ถือว่าผมกินข้าวหลาย หลายกว่าทุก EP เนาะ โอเคครับพี่น้อง ก็คือเก่าครับ มื้อนี้จบไปเพียงเท่านี้แหละครับ แซ่บๆเนาะ อีสานบ้านนาครับ โอ้ มีแฮง มีแฮงครับ โอเคนะครับ ฝากเป็นกำลังใจคือเก่านะครับ โดยการกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆที่รับชมมาจนจบนะครับเนาะ ก็เนาะ คือเก่าครับ บ่มีหยังแล้ว มื้ออื่นก็พ้อกันใหม่ครับ ลงคลิปซุมื้อครับ ช่วงนี้พยายามเต็มที่ครับ ช่วงนี้เนาะครับเนาะ ก็จัดเต็มครับ พยายามเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องแซ่บๆนำกัน โอเคครับ ก่อนที่จากกันไปก็คือเก่าครับ คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้ผมกินหยังนะครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่น โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ